สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับผม Pond Rs Shop นะครับเช่นเคยครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวรถนะครับต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นรถของผมเองนะครับซึ่งแต่งเอาไว้ป้ายยาลูกค้าโดยเฉพาะนะครับ step แรกผมเนี่ยจะแต่งแนว clean ๆนะครับแนวแบบเน้นใช้งานไม่เตี้ยมากนะครับแต่ว่า step ที่ 3 ของคันนี้นะครับก็จะเป็นแนวทางของแนวซิ่งนะครับวัยรุ่นทักกันเข้ามาเยอะครับว่าพี่ปอนนะครับผมอยากดูแนวทางนี้ครับใส่ฝา carbon แล้วก็ใส่ยาง AD ให้ดูหน่อยผมก็จัดให้ครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารอบนี้ผมแต่งอะไรบ้างครับไปดูกัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูส่วนของด้านหน้าก่อนครับด้านหน้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวนี้จะเป็นตัว RS มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นกระจังหน้าเป็น piano black จะเป็นดำเงาแบบนี้แล้วก็จะมีรังผึ้งแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มชุดแต่ง carbon นะครับคันนี้จะเลือกใช้ด้านหน้าแล้วก็บวกด้านข้างนะครับจะเป็นงาน carbon เพื่อเติมมิติให้กับตัวรถขึ้นไปนะครับให้มัน หน้าที่มันแบบโล้นๆเนี่ยให้มันดูเต็มขึ้นนะครับตัวนี้จะเป็นงาน carbon Vaccuum นะครับ มิติก็จะครบๆเลยตัวนี้จะเป็นงานเบาบางเรียบแล้วก็แข็งแรงนะครับสังเกตจากลายผ้าเนี่ยจะเห็นได้ชัดมากว่าเงานะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูส่วนของฝา carbon กันบ้างดีกว่าครับอันนี้เนี่ยของเดิมเนี่ยผมก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถอันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นฝา carbon นะครับเพื่อที่เอาไว้ป้ายยาวัยรุ่นนะครับที่ชอบแนวซิ่งๆดุๆนะครับตัวนี้ก็ จะเป็นงานของฝามอนซ่านะครับมิติครบ งานสวยนะครับตัวนี้แล้วก็ขอบชิดนะครับขอบจะไม่ได้ห่างออกมาจากตัวรถงานเข้ารูปเป๊ะเนียนครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันครับ ส่วนของล้อกันบ้างดีกว่าครับคันนี้ผมก็เลือกใช้เป็นล้อขอบ 16 นะครับจะเป็นล้อ TC 105X นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นงาน Auto Forming นะครับ จะเป็นเทคโนโลยีรีดขยายนะครับทำให้ล้อมีน้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรงนะครับมิติก็จะสวยก้านคมนะครับแล้วก็ยางนะครับผมเลือกใช้เป็นยาง Yokohama นะครับตัว AD08R นะครับสเปค 205 45 16 นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นยาง soft นะครับซึ่งจะวิ่งดีในถนนแห้งครับแต่แน่นอนครับถ้าเป็นถนนเปียกเนี่ยตัวนี้ก็จะ ขับได้ไม่ดีเท่าถนนแห้งครับแต่ว่าเพื่อทรงที่สวยนะครับเราก็ต้องยอมนะครับเพื่อที่จะหล่อนะครับผม ชุดเบรกกันบ้างดีกว่าครับอันนี้คันนี้เนี่ยผมเลือกใช้เป็นเบรกของ H-Drive นะครับตัวนี้จะเป็นทรง RS นะครับ4 pot ขนาดจานนะครับจะเป็นจาน286นะครับตัวของ H-Drive เนี่ยตัวนี้จะเป็นสีพิเศษครับตัวนี้จะเป็นสีเทา anodize ซึ่งจะต้องเพิ่มเงินนิดนึงครับซึ่งสีมาตรฐานของตัว H-Drive เนี่ยจะมีทั้งหมด3สีนะครับจะเป็นสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลืองนะครับตัวนี้ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดเบรกตัวนี้เนี่ยจะมี ในชุดนะครับจะมีให้ก็คือตั้งแต่ตัวปั๊มคาลิปเปอร์นะครับแล้วก็จะมีจานเบรกผ้าเบรกจะมีมาให้เลยแล้วก็ตัวสายถักนะครับแล้วก็ขาเบรกตรงรุ่นนะครับตัวนี้จะเป็นของแท้นะครับ Made in ไต้หวันนะครับผมงานดีแล้วก็ตัวเบรกเนี่ยเบรกได้มาตรฐานครับเบรกดีกว่าเดิมพอสมควรเลยครับต้องเรียกว่าเกิน 40% เลยครับที่เบรกดีนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่าครับ มาเริ่มด้วยตั้งแต่ตัวนี้ก่อนฝาครอบกระจกข้าง Carbon นะครับตัวนี้เนี่ยไม่ต้องถอดของเดิมนะครับก็เอามาแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยตัวนี้จะเป็นงานตรงรุ่นนะครับ ด้านหน้ามีแล้วลิ้นหน้าฝาโปรงมีแล้วด้านข้างครอบกระจกก็ต้องมีเหมือนกันครับเขาเรียกว่าของมันต้องมีนะครับผม ชิ้นงานจะมีความเรียบบางสวยนะครับเข้ารูปแล้วก็ไม่ล้นขอบออกมานะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูส่วนของลิ้นข้างครับลิ้นข้างเนี่ยก็จะ งานเดียวกันกับลิ้นหน้านะครับก็เสริมมิติให้กับตัวรถเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นงาน Vaccuum แท้นะครับผมบันไดข้างนี่ก็จะออกมา ไม่เยอะมากนะครับกำลังดีนะครับผม ช่วงล่างนะครับคันนี้ผมเลือกใช้เป็นชุดโช้คนะครับตัวของ H-drive S Spec ตัวปรับ 30 ระดับตัวล่าสุดนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ feeling เนี่ยไม่แข็งนะครับประมาณนุ่มๆแน่นๆนะครับตัวนี้ เราก็ปรับสูงต่ำสไลด์กระบอกนะครับ feeling จะไม่เสียนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะประกัน 2 ปีนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ชุดโช้คดีๆใช้งานได้ทุกวันแล้วก็การรับประกันดีๆนะครับผมก็แนะนำตัวนี้ครับจัดทรงสวยนะครับในรูปเนี่ย สามารถลงได้อีกนะครับแต่ว่าเท่านี้เนี่ยกำลังเน้นใช้งานกำลังดีนะครับใช้งานได้ทุกวันนะครับรถผม เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันบ้างครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูส่วนของชุดท่อกันบ้างดีกว่าครับคันนี้เนี่ยผมก็เลือกใช้ท่อของ Prodrager นะครับตัวนี้จะเป็นท่อตรงรุ่นนะครับของเครื่อง 1.0 Turbo นะครับตัวนี้จะเป็นขนาดใบกลางนะครับสแตนเลสผิวด้านนะครับ ปากใหญ่ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับว่าเสียงที่ได้เนี่ยจะออกมาประมาณไหนนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อ Prodrager กันนะครับว่าเสียงที่ได้เนี่ยจะออกมาประมาณไหนนะครับโดนใจวัยรุ่นหรือเปล่าเราไปฟังกันครับ เดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงบ้างนะครับผมมีใส่อีกชิ้นหนึ่งครับเราไปดูกัน อันนี้เนี่ยกล่อง power box นะครับผมยังไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าขายลูกค้าหมดแล้วก็เหลือแต่ไอตัวนี้นะครับที่ใส่ได้เดี๋ยวเรามาดูกันครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นค้ำหน้านะครับค้ำหน้า Ultra Racing นะครับใส่แล้วเนี่ยทำให้รถแน่นขึ้นนะครับยึดได้จริงนะครับข้างในมันจะเป็นน็อต2ตัวนะครับข้างละ2ตัวจะยึดเบอร์14ตัวหนึ่งแล้วก็เบอร์10ตัวหนึ่งนะครับให้ความแน่นขึ้นนะครับ firm ขึ้นนะครับผม แล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่แต่งเนี่ยตัวนี้เนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับตัวนี้จะเป็นกันโคลงหลังนะครับกันโคลงหลังของ Ultra Racing เนี่ยไอตัวรถรุ่นนี้มันจะเป็นคานแข็งนะครับมันจะมีความดีดบ้างนะครับแต่ตัวนี้ใส่เข้าไปลดอาการดีดได้อย่างชัดเจนนะครับตัวนี้เห็นผลแน่นอนนะครับ ของมันต้องมีเหมือนกันสายมุดสายเลี้ยวนะครับสายขับรถเร็วตัวนี้ขับแล้วมั่นใจขึ้นเยอะนะครับผม และอีกหนึ่ง item นะครับที่ขาดไม่ได้เลยเดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าเป็นอะไร ตัวนี้เนี่ย ของ City เนี่ยส่วนตัวที่ใช้นะครับก็จะมีเวลาจะเปลี่ยนเลนเนี่ยมันจะมีจุดอับสายตาพอสมควรนะครับตัวนี้เนี่ยผมก็เปลี่ยนเป็นเลนกระจกฟ้านะครับ ตัดแสงตอนกลางคืนนะครับแล้วก็จะมีเลนกว้างด้วยซึ่งเวลาใช้เนี่ยมันจะตัดแสงตอนกลางคืนนะครับแล้วก็เลนกว้างจากของเดิมเนี่ยที่เวลาจะเปลี่ยนเลนแล้วมันมีมุมอับเยอะครับตัวนี้เนี่ยก็จะลดมุมอับไปได้เยอะเลยครับผม แล้วมันจะมองเห็นเลนเยอะขึ้นครับซึ่งสมมุติว่าถ้าเกิดของเดิมเนี่ยมันจะเห็นได้ประมาณ2เลนนะครับตัวนี้จะมองเพิ่มไปได้อีกเลนหนึ่งนะครับของถนนนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง item นะครับที่แนะนำนะครับว่าของมันต้องมีเหมือนกันนะครับผม เอาละถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube Pond Rs Shop ด้วยนะครับแล้วก็ Facebook ก็ชื่อ Pond Rs Shop เหมือนกันนะครับฝากแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังออกรถใหม่แล้วไม่รู้จะแต่งรถไปในทิศทางไหนนะครับก็ฝาก Pond Rs Shop ไปพิจารณาด้วยนะครับผม และส่วนคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปแต่งรถอะไรเราจะไปป้ายยาคันไหนฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ